มาเที่ยวรอบนี้ก็จะเป็นเงาๆหน่อยเพราะปกติมาต่างประเทศอ่ะจะเอาลูกมาตลอด ปกติไปนั่นไปนี่ไปญี่ปุ่นอะไรก็เอาลูกไปด้วยไงมารอบนี้ก็จะเป็นเงาๆหน่อย บ่ได้แบบว่าบ่ได้อุ้มลูกนะแต่เก้าเขาจะอุ้มลูกขึ้นเครื่องบิน ยกรถเข็นอุ้มรถเข็นป้อนเขาลูกสินะมันจะมวน มันจะสนุกแต่พอเรามาแบบว่า มาคนเดียวมันก็จะรู้สึกคิดถึงลูกอยู่ คิดว่าลูกว่าถ้าลูกมากสินะพาไปเบิ้งมองกันมองนี่อันนั้นอันนี้สินะ แต่ว่ารอบหน้าก็จะพามาอยู่ปิดเทอมจะพาลูกมานะครับ ก็ถ้าไม่มาแถวนี้ก็จะไปสิงคโปร์ดูก่อนเพราะว่าดูแผนไว้ให้ลูกอยู่ช่วงปิดเทอม ช่วงลูกปิดเทอมอย่างเงี้ยหน้ามานะครับหน้ามา ชอบเวลาไลฟ์คนเดียวรู้สึกเหมือนตอนที่อยู่ฟินแลนด์ ผมกำลังดูตั๋วฟินแลนด์อยู่ครับ พอดีไปฟินแลนด์มันมาเหมือนไม่เหมือนเกาหลีเด้ฟินแลนด์เดินทาง12 ชั่วโมงเด้ แต่ว่าถ้าแบบ ไปฟินแลนด์มันต้องใช้เวลาหลายวัน ถ้าไปฟินแลนด์นี่คือบอกเลย คนจะรอดูเยอะมากเพราะว่าผมไม่ได้ไปฟินแลนด์หลายปีแล้วอ่ะ เขาบอกหน้ากลมมากเลยบอสเราอะนะบอกกลม หน้าธรรมศาสตร์อยู่4,600 ท่านใครดูอยู่กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยได้ไหม กดแชร์ให้หน่อยได้ไหม มือนี่ก็โอเคอยู่ สงสัยต้องบินมาตัดที่เกาหลีทุกเดือนแล้วเพราะชอบทรงนี้ สมัครทรงนี้ มัน ผมเป็นคนที่ไม่ชอบไว้ผมยาวเด้แต่ว่าด้วยว่า ผมมาอยู่ขอนแก่นเนาะสมัยก่อนผมตัดผมสั้นมาก สมัยก่อนบ๊อบบี้คือตัดผมสั้นมาก เกรียนเลยแหละแต่พอมาอยู่ขอนแก่นแล้วแบบก็มีคนดีไซน์ทรงผมช่วย มีคนแนะนำว่าแบบอย่าผมสั้นมากมันทำทรงผมยากแล้วก็มีช่างมีอะไรเขาก็เลยปรับเปลี่ยนลุคอะไรเงี้ย พอมาอยู่อย่างเงี้ยเรามีสังคมใหม่เนาะรู้จักคนมากขึ้นสมัยก่อนเราก็สังคมมันจะแคบนิดนึงมันจะไม่รู้จักใคร พอมาอยู่เนี่ยสังคมที่มันกว้างขึ้นเราก็พัฒนาตัวเองไปเจอคนหลากหลายอะไรเงี้ยสมัยก่อนอยู่ที่นั่นมันก็แบบไปเจอคนอื่นยากอะไรอย่างเงี้ย ด้วยหน้าที่การงานที่มันค่อนข้างแบบว่า นั่นแหละ ขยับตัวยาก พอมาอยู่อย่างเงี้ยพี่น้องเอ้ย คอยพัฒนาตัวจากความแบบเลิศเลยแบบ การแต่งกายแนวคิดการทำงาน ได้ทำงานกับสมองของตัวเองจริงๆ อันนี้คือสิ่งที่ผมแบบ สิ่งที่ข่อยแบบ มีมาแต่ไหนไปพี่น้องบางคนแบบว่า มึงหัวแต่ว่าอะไรนี่ฉันเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ฉัน เป็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้ว ฉันไลฟ์สดพูดอย่างเงี้ยคนดูฉันอย่างเงี้ยมาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วถ้าใครติดตามน่ะ ฉันไม่ได้เป็นบ้าว่าพูดเดียวแต่มาอยู่ไทยดิฉันอยู่เมืองนอกเนี่ยฉันตั้งกล้องพูดคนเดียวมาตั้งนานแล้ว ฉันพูดกับ FC กับแฟนคลับแบบเนี้ยมาหลายปีแล้ว6-7 ปี7 ปีแล้ว 7-8 ปีแล้ว ใช่ไหม ใช่ไหมพี่น้องว่าไหมคือ ผมพูดอย่างเงี้ยผมอยู่ฟินแลนด์เนี่ยผมไปเดินรีวิวเมืองฝรั่งอันนั้นอันนี้ผมไปพาพี่น้องไปดูฝรั่งอันนั้นนี่นู่น เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว คือแบบว่า เห็นหลายคอมเมนต์นะ แต่ฉันกับว่า การร้องเพลงฉันกับว่าได้ซีเรียสเพราะฉันไม่ได้อยากเป็นนักร้องอยู่แล้ว แต่ว่าทุกมือนี้เฮ็ดเพราะอย่างเพราะว่าเขามักในเรื่องของการโซเชียลมีเดีย ทุกวันนี้ที่บริหารค่ายเพลงอ่ะอย่างบริหารแบบไหนบริหารแบบโซเชียลมีเดียเข้ามาส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องค่ายเพลงผมน่ะ ตอนนี้อาจจะไม่เด่นเรื่องเพลงแต่ว่าโซเชียลผมไม่เคยขาดเด้ โซเชียลผมไม่เคยขาด feed ผมไม่เคยหลุด โตเกียวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ต้องอยู่หน้า feed ตลอดมีข่าวตลอดเบ้ยมีข่าวตลอด นี่ดีเดียว อันนี้คือตัวตนของอีหลี คุณอยากอยู่ได้คุณต้องมี marketing ในการใช้ชีวิต ในการนำเสนอ การเป็น influ อ่ะ มันก็มี ทั้งช่วงขาขึ้นขาลงแต่อย่าให้มันลงให้มันอยู่ทรงตัวให้ได้ ใช่ไหมล่ะ ให้มันทรงตัวให้ได้ ขอบคุณทุกแชร์นะครับทุกกำลังใจให้พ่อบิ๊กนะครับผม ชีวิตมันผ่านอะไรมาเยอะเลยอ่ะ FC ที่ดูตอนนี้คือบอกเลย น่าจะเข้าใจผมดี วันที่ผมอยู่ฟินแลนด์ผมมาอยู่ไทยผมไปอยู่ยโสธรผมมาอยู่ขอนแก่นและตอนนี้ผมอยู่อย่างเงี้ย FC เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตผมแล้ว จริงๆ เพราะว่าอะไร ตั้งแต่ผมอยู่ตั้งแต่ข่อยอยู่เมืองนอกคุณ ข่อยไปทั่วหากินทั่วประเทศทั่วโลก แต่ยังก็ยังคงคอนเซปต์ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คนเก่าอยู่เด้ บ่ได้อิงผู้ใดเด้ไม่ได้อิงอะไรคอนเซปต์อะไร ปากก็แดกอยู่แล้ว พูดรัวๆพูดไปทั่ว แต่หลังๆมาอาจจะมีสติมากขึ้นเพราะว่า เราบริหารงานคนเราอาจจะพูดไปทั่วน้อยลง คอนเซปต์ผมสมัยก่อนนะ ผมเอาตำป้าตำดงไป จริง ๆ พูดเข้าป่าเข้าดงเข้าพงเข้าไผ่ไป คอนเซปต์ผมได้อันนี้นะ แต่ว่าคอนเซปต์คนอื่นไม่รู้เป็นไรแต่ว่าถ้า FC ติดตามจะรู้ผมแบบนี้แต่หลังมาผมก็อาจจะนิ่งมากขึ้นเพราะว่าผมบริหารคนด้วย ผม ดูแลเด็กศิลปินด้วย ต้องเป็นแบบอย่างให้เขาด้วย ผมดูแลเด็กน้อยตอนนี้คือเป็น10กว่าชีวิต ผมต้องเป็นต้นแบบให้เขาด้วยดิในการใช้ชีวิตน่ะ ไปบอกเขาว่า มึงอย่าขี้คร้านเด้อข่อยก็ต้องขยันให้เขาเห็นก่อน เจนนี่ซีโฟ มาอยู่กับบอสบิ๊ก ไม่ถึง5-6 เดือน ซื้อบ้านหลังละ5 ล้าน ใครโทรมาวะ อ๋อโกกิเบอรี่
เดินไปรับ
ได้อะไรอ่ะ
สวยมาก
เดินออกมาข้างนอกไป
อย่าง
อัน
เรา
มันหาร้อยหนึ่งหาหกร้อยหนึ่งเสือ
บอก
สวยเป็นของเกาหลี
ครับที่กำลังจะ
นี่อยู่นี่อยู่นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว
ว้าว
โอ้
ฮะ
เลิศ
เปลี่ยนเลยเหรอ
เลิศเวอร์
เอา
เอาสุด
เลิศ
สาวเกาหลีสุด
เกาหลีเกาใจ
เสื้อดีกระโปรงนี้
อ๋อเปลี่ยนกระโปรงกับเสื้อเหรอ
เปลี่ยนทั้งชุดเลยค่ะ
ป้า ขั้นบล่ะ
เปลี่ยนทั้งตัว
ป้าไปเท่าเบอร์ ไปเท่าเบอร์
นี่ก็จะเปลี่ยน ส่วน ไปละ
เดี๋ยวเราไปขึ้นรถตรง
อันนี้ไปอ๋อไปหนึ่งนั่งเหมือนบอลเนี่ย
ก็คือถ้านั่งกลางคนนึงแต่มันต้อง หลังงอๆหน่อยก็ไปได้หมดไปได้ไป
ได้ไปคันด้วยกันแหละ เพราะเมื่อเช้ามีอบไง มีอบมันแล้วพอนางแต่พอดีมั้งนี่พอดีแล้ว
โอเคครับไม่มีปัญหา เป็นห่วงกว่าลำบากกันไงก็เลย
พวกอยู่ตัวเล็กอยู่
โอเคได้
ฉันนั่งชื่นชมเจ้ากับผัวข่อยยูตะกี้เธอคือเก่งมาก คือถ้าใครติดตามจะรู้ว่าแบบ ผมสู้มาด้วยตัวเองมาเสมอสู้มาได้สองคือ ไม่ต้องพูดอะไรเยอะหน่อยให้ FC เขาดูเอง ผมเฮ็ดจังสีมาโดดแล้วเมียทำมานานแล้วดิFC ผมก็เป็นแบบ เฉพาะ FC ผมเลยคือจะ กลุ่มที่ดูผมอ่ะเขาเป็นคนกลุ่มผู้ใหญ่ FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คือเป็นกลุ่มผู้ใหญ่เป็นกลุ่มเด็กหน่อยไม่ใช่กลุ่มวัยรุ่นดูมีแต่ผู้ใหญ่ดูใช่ไหมเอายูเนี้ยถามหน่อย มันมีเด็กหน่อยเบอร์ติ4,000 กว่าคนนี่ไม่ค่อยมีไม่มีแต่แบบมีแต่แบบผู้ใหญ่แบบแม่แม่แบบพอ FC อย่างสี่น่ะ จะประมาณนี้เด็กที่ดูเพราะว่า ถ้าเป็นแบบเด็กหน่อยเบิ้งผมก็อาจจะแบบ ก็ <coughs> จะมีอยู่แต่ว่าส่วนหน่อยถ้าส่วนหลายจะเป็นผู้ใหญ่เพราะว่าเขาชอบ ทักษะในการพูดของผมเขาชอบแบบ ความเลียวเพราะผมเป็นคนเลียว เวลาพูดอะไรปกปกปก เวลาพ่อฝรั่งไล่ออกจากบ้านก็ไล่เลยอย่างสินะ ใช่ไหมล่ะ ทางกลับ ทางกลับพี่น้องทางกลับ สู้มือนี่ ทางไหนอ่ะอ๋อ
เห็นข้างหลังไหมไม่รู้เลยนะเนี่ยเห็นข้างหลังไม่รู้เลยว่าบิ๊กนะ จริงเปลี่ยนมากข้างหลัง
เอาท่าไหนเนี่ยสีจาง
มา ดูนะคะทุกคนด้านหลังนี่เหมือนผู้ชายเกาหลีเลย เอาอีหลีได้พี่น้อง
ด้านหน้ามาว้ายเพื่อนตัวนี้
จริงๆนะใครว่าเหมือนไหมเหมือนผู้บ่าวเกาหลีน่ะ เดี๋ยวเด้อ กำลังใจนะคะ นี่ เห็นข้างหลังด้านข้างใช่ค่ะเห็นไหมพี่สุมาลีบอกใช่ค่ะเห็นด้านหลังนี่คือ ผู้บ่าวเกาหลีเลยว่าซั่น
เอา
เอา
ได้ละ
อันไหนคะ เอาเดินมาก็เดินไปแล้ว แมนจ้าเป็นว่าเห็นด้านข้างคือไม่ใช่ผู้บ่าวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้ว ชอบดูแนวความคิด ใช่จ้าตามดูน้องมาตลอด เอาเนี่ย ให้ดูด้านข้างทุกคน เปลี่ยนทรงผมมากทรงผมเปลี่ยนคนเปลี่ยนแบบ เปลี่ยนเลยน่ะ